Zombie Apocalypse.
ก็ต้องกราบขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะฮะ Jamepoo Channel นะครับ มาอยู่ในเกม TCG Card Shop Manager นะครับ ตบมือเร็ว ตบมือ ตบมือ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยวันที่ 50 วันที่ 51 ผมก็ติดลบโดยบริบูรณ์ เปิดร้านก่อนเลยนะครับ ส่วนกล่องนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะเอามาเติมนะ ผมลืมบอกไป คือกล่องสีแดงนี้จะเป็นกล่องการ์ดบล็อกนะ Legendary นะครับ โอเค โอเคไหมทุกคนหรือว่าผมบอกผิด ผิดอย่างเดียวเลยเรา ก็มาวางไว้ชั้นวางนะ ตอนนี้ก็ชั้นเราเนี่ย ผมรู้หมดแล้วว่าอันไหนวางไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็อยู่กับมันนาน เราก็จำมันได้ทุกอย่างนะฮะ โอเค พี่ตัวครับเติมเชลครับผม ส่วนพี่หนวดนะครับ พี่หนวดไม่ได้เจอกันนานนะครับ เติมเคาน์เตอร์นะฮะว่าไม่ใช่ ไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ พี่หนวดครับ คือผมเนี่ย หยุดไปเล่นนะฮะ หยุดไปเล่นสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆให้จนถึงร้านเราเนี่ยเป็นเลเวล 27 แล้วนะครับทุกคน แล้ว ผมก็ไปเปิดการ์ดมา การ์ดนี่แหละ Destiny นั่นแหละ คือ ผมก็ไม่อยากจะขิงนะครับ น้องๆ มันมาอีกใบหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้โห มันมาแบบ ให้เราไม่ได้ตั้งตัวนะครับทุกคน คือเราก็ เป็น คนที่ดวงดีนะ ดวงดีสุดๆไปเลยอ่ะ ยืนหน้าร้านที่ยืนหน้าร้าน ยืนหน้าร้านเร็วๆเร็วๆนี่นะฮะ มันมาทั้งหมด3ใบแล้วนะทุกคน มันก็แบบอิ่มเอมใจทุกอย่างนะ ใบก๊อตของเราเนี่ยมัน คือระดับความยากอยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละ คือมันออกยากมากๆ ถ้าเราไม่ได้เติมเงิน หรือแบบไม่ได้มาขยันเปิดเหมือนอย่างกับผมนะ ถ้าเปิดอย่างผมเนี่ยขยันเปิดทุกวันแน่นอน มันต้องมีให้เห็น1ใบนะครับ อย่างน้อยๆคือ10กล่องนะทุกคน เดี๋ยวจะมาปลดล็อกแบบเป็นกล่องด้วยนะทุกคน มันเป็นกล่องเลเวล 27 นะครับ Destiny เป็นกล่องสีฟ้า มันปลดมาแล้วนะฮะ แต่ผมต้องการเงินปลดล็อกอยู่ที่ 4,000 ผมยังไม่ถึง 4,000 คือเงินเหลือ แต่ผมก็ไปเปิดอะ Destiny นะฮะทุกคน จะมีอะไรให้ดูอีก ป้าบ โอ้โห ผลงานกราฟิกของไพ่แต่ละใบนะทุกคน คือแบบขนลุกอะ่ะ แบบสุดยอดเลยทุกคน อ่ะ มันเป็นงาน art ที่แบบ แจ่มมากอะ่ะทุกคนมันสวยมากอะ่ะ นี่เนี่ย ที่มันเป็นสีรุ้งนะฮะ โอ้โห สวยแบบสุดๆนะทุกคน นั่น ผม อธิบายทีก็การ์ดหมด ทุกอย่างนะฮะ แต่ผมก็ต้องขายการ์ดแบบพวกธรรมดาไปด้วยนะเผื่อแบบลูกค้าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบอย่างนี้ด้วยนะทุกคนคือแบบถ้าเรา ขายการ์ดแบบ Destiny อย่างเดียวแล้วลูกค้าเขาก็มาถามว่า ทำไมคุณไม่ ขายการ์ดธรรมดาให้ผมบ้าง นะครับ ผมก็จะขายแบบปนเปกันไปในวันนี้ ส่วนการ์ดธรรมดานะฮะคือ การ์ดธรรมดาคือดูยังไงนะครับ นี่เลย กดเข้าไปที่3ขีด นี่นะฮะ มันจะเป็นใบที่เราเพิ่งเปิดมาตั้งแต่ต้นเกมมานะครับแล้วก็ มาปลดล็อกกล่อง มาปลดล็อกกล่องพวกนี้นะฮะ จะเป็น epic rare อะไรพวกนี้นะฮะทุกคนเนี่ย epic epic เนี่ยทุกคน นั่นแหละคือ basic card Destiny เนี่ยคือแบบดีทุกอย่างแล้วนะทุกคนมันเป็นการ์ดที่แบบว่า ทุกคนเขาซื้อตลอดเลยอะ ซื้อแบบหมดเกลี้ยงเลยนะทุกคนผมก็วางให้แบบมันปนเปกันไปนะทุกคนผมไปอ่านมาเจอคนที่แบบว่าเจอลูกค้าแบบว่าทำไมไม่มีการ์ดแบบพวกการ์ดพื้นฐานที่เราเปิดมาตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยการ์ดพวกนี้แหละที่ลูกค้าเขาถามหาว่าทำไมไม่เอาลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอ่านเจอนะครับก็ นั่นแหละขออภัยลูกค้าไปด้วยผมก็จะขยันนะครับขอคะแนนคืนด้วยขอให้ คะแนนผมกลับมาเป็นเหมือนเดิม 4.76 นะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็เต็มแล้ว เราก็เห็นนอกร้านไปเจอการ์ดใบก๊อตนะทุกคนมัน3ใบอ่ะคือมีการันตีมันออกยากมากๆเลยนะผมไปเห็นดูแล้วคือผมเปิด อย่างต่ำอย่างน้อยๆคือ 7-8 กล่องมันต้องมี ออกมาให้เห็นไหม ซองนี้ ออกไหมเห็นหน่อย ผมลืมบอกไปนะฮะ คือผมเปิดการ์ด Basic Destiny ตัวนี้เนี่ย คือมันไม่ได้ราคาเกิน 1,000 ขึ้นนะทุกคน มันมีแบบแค่ 200 บ้างอะไรเงี้ย ไม่เกิน 300 ผมเปิดมาประมาณ 10 กว่ากล่องอะทุกคน แล้วมันไม่เคยได้เลยนะ พวกการ์ด 1,000 อะมีให้เห็นไหม 1,000 part ที่แล้วก็เปิดไปประมาณ 1 กล่องมั้ง ผมจะไม่ผิดนะ 1 กล่อง แล้วก็ผมก็ไปเล่นล่วงหน้าอีกประมาณ 7-8 กล่องอะทุกคน จนเลเวลล้าน จนเลเวลล้านผมเป็นเลเวล 27 เลยอะ คือแบบยังไงมันก็ไม่มีอะทุกคน 1,000 ส่วนมากผมเห็นแค่100 200เอง ผมลืมบอกไปนะทุกคน เราขึ้นอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะเราขึ้นร้านเป็นระดับ top ของอะไรอะเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อันไหนอันไหนอันไหน อ่ะ อันนี้นะฮะ คือผมอยู่ที่ SR Bitter นะฮะ อันนี้อ่านถูกปะวะกู <laughs> นั่นแหละ เนี่ยผมก็มันมีให้ไปต่อเรื่อยๆนะ ให้มันเป็นแบบ PGR เนี่ยพวกเนี้ยผมก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะ จนแบบ มันก็ราคาแพงขึ้นน่ะ ลูกค้าก็มานั่งแบบเรื่อยๆเลยนะทุกคน คือแบบเต็มร้านน่ะ ทุกวันจะเต็มร้านแบบนี้ตลอดเลยนะ คือแบบมันไม่มีแบบไม่เห็นลูกค้าแบบโต๊ะว่างอะไรเงี้ยประมาณนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมก็ไปเติมการ์ดแบบเรื่อยๆนะทุกคน มันก็จะมีแบบการ์ดที่ใหม่ๆแบบสวยๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยโคตรสวย ผมก็วางไปเลย คือผมชำนาญแล้วพวกนี้ คือกดแบบชำนาญแล้วทุกคน แล้วก็ผมก็จะเอาการ์ดแบบพวกเบซี่มาด้วยนะ อ่านถูกขอไปด้วย อ่านผิดขอไป อ่านถูกขอไป เนี่ยผมก็วางไป แบบเผื่อลูกค้าอาจจะ มาตามหาพวกการ์ดที่แบบ เบซี่โอเค พี่หนวดแกกลับบ้านแล้วนะทุกคน ตอนนี้ลูกค้าแน่นเอียดมากๆ เชิญเลยครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไรผมชอบเรียกแบบ มาเลยพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย มันติดจากปากผมไปแล้วนะทุกคนนะ เชิญเลยครับ40 ดอล44 8ขอบคุณครับเชิญเลยครับพี่น้อง เนี่ยผมชอบพูดพี่น้องอย่างเดียวเลย โอเคตอนนี้ผมก็ปลดล็อก ได้แล้วนะครับ Basic Card Box Destiny มาเลยนะครับพรุ่งนี้ผมจะจ่ายบิลหรือเปล่าวะ เฮ้ยวันนี้ผมจ่ายบิลหรือเปล่า <laughs> ผมลืมสับสนโอ้ยังไม่จ่ายเลยอ่ะของวันนี้ วันนี้ผมต้องเสียไปประมาณ 1,234 ดอลลาร์โอเคผมจ่ายไปก่อนเลยเผื่อพรุ่งนี้อาจจะขายได้นะครับทุกคนผ่านวัน โอ้มียอดคนเข้าร้านมาประมาณ79คนเลยนะทุกคน มันเยอะเกินไป วันที่52เปิดร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ขณะนี้เป็นเวลา เราได้เปิดการ์ดนั่นเองลุยกันเลย เผื่อได้การ์ดแรมา โอ้ผมเปิดตรงนี้มันชื่นใจนะทุกคนคือมองกระจกไปเห็นการ์ด Ghost 3ใบอะทุกคน คือ ถ้าตั้งโชว์ Ghost 3ใบตัวนี้เสร็จใช่ไหมลูกค้าเขาก็เข้ามาดู แล้วเขาก็เข้ามาเล่นคือมันทำให้ร้านเราแบบดูมีเสน่ห์อะทุกคน คือถ้าเป็นร้านไหนๆคือถ้าเราได้การ์ดแบบดีๆการ์ดราคาแบบ 3-4 แสนขึ้นแล้วเราก็มาตั้งโชว์เอาไว้อย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะแล้วทุกคนเขาก็ชื่นชมในการที่แบบว่าเขาเปิดมาได้ประมาณหลักแสนบาทอะไรอย่างเงี้ยของไทยนะมันก็เป็นแบบอย่างนี้มาตลอดนะทุกคนแล้วมันทำให้ร้านค้านั้นคือแน่นเอียดไปเลยนะ มันมีทุกคนอยากเปิดอ่ะคือถ้าเขาเปิดมาในราคาที่ราคาหลักร้อยหลัก300อย่างเงี้ยให้กับร้านนี้นะครับ อะไรประมาณนี้เล่าเรื่องไปเลยนะทุกคน ผมสังเกตมาหลาย part แล้วนะทุกคน คือการ์ดทุกการ์ดเนี่ย มันจะมีแบบแนวทางของเขาอ่ะ คือถ้าไม่ใช่ epic เขาก็จะเขียนว่า SR อะไรเงี้ย แต่มันจะไม่มีขีดลงเลย ดูการ์ดผมก็ได้ นี่นะฮะ มันจะเขียนว่า LGR นะฮะ ใน บนไพ่ซ้ายมือข้างบนนะฮะ นี่เลยนะฮะ จะเป็นการ์ด Ghost นะครับ ถ้าเราแบบไม่ทันสังเกตนะทุกคน นั่นแหละ การ์ด Ghost ของเรา ผมขอไปดูข้างหลังร้านหน่อยว่าอะไรมันหมดแล้วบ้าง โอ้ การ์ดนี้หมดนะครับ การ์ดแบบเป็นกล่องนะฮะ หมด ธรรมดานะฮะ epic ผมสั่งมาสี่กล่องนะครับ แล้วก็มันจะมีอันไหนหมดอีกอะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็ไม่ได้เข้ามาข้างหลังนาน โอเค ผมสั่งไอ้2กล่องนี้มาอย่างละหนึ่งนะ มันเป็นใบการ์ดที่เหมือนกับว่าอะไรไม่รู้อะเฟลแบ็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซื้อมาอย่างละ1กล่องนะครับ แต่ไป แล้วก็ ถ้ามีเงิน 4,000 แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะปลดเลยนะทุกคน ให้พี่ตัวเติมของไปนะ ผมไม่อยากให้บน shelf การขายของของเรานี่มัน มีช่องโหว่นะ แล้วก็ จะมีการ์ดที่เป็นการ์ดเกลืออยู่ฝั่งขวามือตรงหน้าประตูของเรา มันใกล้จะหมดแล้วด้วย หมดแล้ว อุ้ย หมดแล้วนะครับ ผมขอไปดูหน่อยว่ามีอะไรที่ มันหมดแล้วบ้าง สเปรย์เราหมดไป3ขวด โอ้ อู้เกือบแล้ว ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวผมเอาจากในเชลฟ์ดีกว่า มาเติมดีกว่า ห้องเก็บของนี่แหละเอามาเติม คือถ้ามันหมดเร็วก็เราก็มาใส่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการ์ดเกลือนะฮะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มาทำนะฮะ จะเป็นการ์ดแบบ เบซี่นะฮะ เบสหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่านผิดขออภัยนะทุกคน ส่วนคนที่คอมเมนต์นะฮะ part ไหนก็ไม่รู้แหละ คือผมเข้าไปอ่าน พี่เปลี่ยนการ์ดเกลือสีอื่นยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมขอเอามาตั้งขายไว้ก่อนนะทุกคน พวกนี้มันเปลี่ยนได้นะว่า เราจะตั้งแบบ การ์ดแบบไหน การ์ดธรรมดาหรือว่า การ์ด Destiny นะทุกคน ถ้าเป็นการ์ด Destiny นะฮะ กดเข้าไปที่ ข้างบนที่เป็นรูปเฟืองข้างบนนะ แล้วก็กดไปที่ Destiny ครับเอาตรงกลางนะฮะ แล้วกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ส่วนเฟืองที่มันอยู่ข้างล่างนะฮะ จะเป็นแบบพวก Epic Card Rare Dom Common หรือแบบ Legendary นะ พวกนี้ก็ขายได้นะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกธรรมดามากกว่านะ Common ก็ไม่มี การ์ด rare ก็ไม่มีนะฮะ โอเค อะไรประมาณนี้ทุกคน มันก็จะเป็นกล่องสีขาวเหมือนเดิมนะ มันไม่เปลี่ยนสี ผมลองดูทุกทางแล้ว มันก็ไม่เปลี่ยนสีนะทุกคน มันก็จะเป็นกล่องสีขาวนี่แหละ แต่มันจะมีราคาเพิ่ม นะครับ ตอนนี้เงินเราเด้งมาประมาณ 5,717 นะครับ พี่หนวดน่าจะกลับบ้านแล้ว เชิญเลยครับ เชิญเลยครับผม บางทีเราก็ไม่รู้ไงว่า เราต้องปลดล็อกไหมในสิ่งที่เราอยากจะขาย ก็ปลดล็อกไปเลยครับ อันไหนก็ได้ที่เราเปิดมาแล้วมันต้องขายอะทุกคน บ่นแล้วเนี่ย การ์ดเราก็ขายออกหมดเลยนะทุกคน Destiny ผมจะขายแบบ Destiny ก่อนนะ วางขายไปเลย ส่งโต๊ะนี้นะฮะ ผมก็มีหัวคิดและคิดหัวคิดนะครับ คือ2โต๊ะนี้ผมจะจัดการเป็น Destiny นะฮะ2โต๊ะนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนโต๊ะนู้นจะเป็นโต๊ะที่เป็นการ์ดแบบการ์ดธรรมดานะครับแต่ไม่ใช่แบบ Destiny นะทุกคนจะขายแบบธรรมดาไปเลยนะ ขออนุญาตตั้งราคาเลยครับ2 4 5อีก5ใบ พอดี มันก็จะมีแบบความหลากหลายมากขึ้นนะทุกคน การนี้ส่วนการนี้ส่วนนู้นส่วนการนู้นอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาจะได้แบบหยิบได้ง่ายนะ หมดยังหมดแล้ว เดี๋ยวนะอ้อลูกค้าซื้ออยู่ ขอโทษด้วยนะครับลูกค้า ลูกค้ารอนานมาก ไม่เห็นไง 94 ขอโทษด้วยนะครับ ลูกค้าครับ ผมไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เรามีอะไรที่จะต้องซื้อไหม เราต้องใส่การ์ดที่ มันเป็น Basic Destiny เป็นการ์ดกล่องนะฮะอ๋อผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมก็เอาพวกอันนี้มาวางไว้ข้างล่างดีกว่า มันจะได้หยิบจับได้ง่ายนะทุกคน เรามาซื้อกันนะครับ Basic Destiny Box มาแล้วนะทุกคน ขออนุญาตซื้อมาเลยนะครับ ผมซื้อมาที่เติมสต็อกด้วยใช่ไหม ใช้ 1 กล่องจะมี 4กล่องนะ 1 กล่องใหญ่ กล่องหนึ่งอ่ะมันมีอยู่ 4 กล่อง ก็ซื้อมาเติมเชลฟ์ประมาณ 6 กล่องนะครับ 1,000 ซื้อมาเลยครับ มาแล้ว โอ้โห การ์ดแบบสุดยอดเลยนะทุกคน โอ้ยืนข้างกันนี่แหละ ว้าว หรือว่าซื้อชิวมาใหม่ดีกว่าไหม เดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า มันดูแบบมีอะไรที่ ดูแปลกตา ประมาณนี้ คือแบบ มันสีนี้คือสีนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะ แล้วก็เราก็เอานั้นมาใส่ มันอาจจะดูแบบ ดูดีหน่อย ตั้งราคา อุ้ย ราคากล่องบล็อกอันนี้นะฮะ ราคาที่แพงที่สุดในร้านนะทุกคน คือมัน 61.84 ราคาตลาดนะฮะ แต่เราตั้งอยู่ที่ 68 นะครับ บวกภาษีเพิ่ม 10% โอ้ ขายดีมากอันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บพวกนี้มานะฮะ ส่วนช่องว่างนะฮะ ก็ยังไม่มีที่จะใส่เลยอะ มันเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวต้องมีสัก part นะครับ ที่จะต้องแบบมาจัดเรียงออเดอร์ใหม่หมดทั้งหมดในร้านเลยนะฮะ ให้มันดูแบบมีระเบียบมากขึ้น ตอนนี้ก็ยังไม่มีให้ใส่นะทุกคน ผมไม่อยากให้มันมาปนเปกับพวก โซนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมเอาการ์ดกล่องสีแดงนี้มาก่อนนะ ที่ มันยังที่จะต้องเติม อะไรประมาณนี้ พวกนี้จะเป็นการ์ด rare นะฮะทุกคน Legendary การ์ด rare อะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่แบบโซนนี้หมดเลยนะ ส่วนไอ้การ์ดเกลือนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะซื้อ shelf มาใหม่ ขอเป็น part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ขี้เกียจ โอเคนะครับ ขี้เกียจที่จะมาเรียงใหม่นะทุกคน มันก็ไม่มีช่องว่างอ่ะทุกคน มันก็ต้องซื้ออ่ะ เอามาเติมนะครับ ดูมีระเบียบมากขึ้นนะทุกคน คือแบบ ไม่ให้มันลายตาเกินไปอ่ะ การ์ด rare การ์ด rare การ์ด rare เราก็จะหมดแล้วเนี่ย การ์ด rare เรา อ่ะ เอามาเติม ให้มันดูแปลกตามาก มากขึ้นนะ แบบมันมีอะไรที่มันสวยหรูหรามากเลยอย่างเงี้ย สวยมากหรูหรามาก ทิ้งไปก่อนเลย พวกนี้ ไม่อยากให้มันมีเหลืออยู่ข้างในร้านเรา ผมขอผ่านวัน วันที่ 53 นะครับ ตอนนี้ก็หักค่าไอ้นี่ไป จะเป็นหักค่าร้านไปนะฮะ 400 4.76 อ่ะทุกคน อย่างเงี้ยมันคือมัน 5 ดาวอ่ะ แต่ผมก็แปลไม่ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ มันอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน มันทำให้คลิปน่าสนใจไหมอะไรแบบนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปแบบนี้ให้ท่านผู้ชม รับรู้รับทราบนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม ก็ลืมเซฟนะ ที่แรกผมจะออกไปแล้ว คือแบบออกไปเลยนะ แล้วผมก็ลืมเซฟ โอเค เซฟด้วยนะครับทุกคน ปลอดภัยดีที่สุด 100% ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย แล้วเจอกัน
Zombie Apocalypse.